เอาแล้วนะตอนนี้ฮีโร่จะเดินทางไปสิงคโปร์นะฮะ เตรียมตัวแข่งขันรายการชิงชนะเลิศฮะ Asian Supreme Drum นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภายในครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าฮีโร่คุงจะ อ่ะ นี่เอามาถ่ายหน่อยฮีโร่มาหนึ่ง เตรียมนะฮะ ตอนนี้เช็คเวลาบินนะฮะ
เอาเป้ไป 100 ใบนะ
โอเคครับเอาละฮะตอนนี้ถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปเช็คอินนะฮะ ฮะ เดี๋ยวไปที่เคาน์เตอร์ดีด็อกก็ไปเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เตรียมตัว
เตรียมเดินทางไปแข่งฮะ
เดินทางไปแข่งนะฮะ สุวรรณภูมิที่เราคิดถึงนะฮะไม่ได้มานานเลยนะฮะ
จริงๆอยากไปญี่ปุ่นมากกว่า
<laughs> บ่นแล้วลูกชายบ่นอยากจะไปญี่ปุ่นนะฮะคุณพ่อบอกเดี๋ยวจะทำไปกุนมะให้นะฮะ แล้วก็จะ ขับรถไปให้ด้วยนะฮะ
มียักษ์แต่ละตนนะฮะ
ใช่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปนะฮะ
ไปทานข้าว
เราคงอยู่เบื้องหน้าของทศกัณฐ์นะฮะ เยี่ยมนะฮะ เตรียมเดินทางนะฮะเตรียม
มีเซเว่นอีเลฟเว่น
มีเซเว่นด้วยนะครับนี่เซเว่นนะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ที่จริงสนามบินบ้านเรานี่ก็ยอดนิยมนะฮะ
จริงๆชั้นล่างนะฮะ
แต่ว่าเรากำลังจะไปชางฮีนะฮะซึ่ง โอ้โห ประเทศสิงคโปร์นี่ติดระดับโลกเยอะนะฮะ
จริงๆจริงๆชั้นล่างมี
มีอาหารอีกเยอะแยะนะครับแต่ว่า
ร้านอาหารนะมีฟูจิมีอะไรเต็มไปหมดเลย
วันนี้เราเร่งด่วนนะฮะเพราะเดี๋ยวเราต้องเตรียมเดินทางแล้วก็เตรียมเข้าห้องซ้อมไปแข่งนะ
ไม่ถึง1 ชั่วโมงเราจะเดินทางออกแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เราจะถ่ายให้ชมนะ
ได้ครับเป็นระยะระยะนะ
แต่เราไม่ได้มาแบบปกตินะฮะ
ใช่ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีเวลาแวะเที่ยวหรือเปล่าเพราะว่างานก็ยังผ่านการตรวจ
อ้าว เมื่อกี้ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป
พาสปอร์ตเมื่อกี้ไม่อนุญาตอยู่แล้วครับนี่ฮะ custom คือศุลกากรนะฮะเดี๋ยวก็มีสินค้าปลอดภาษีเยอะเลยนะฮะให้เลือก
จริงๆราคาเป็นแบบ เหมือนเดิม
ใช่ครับผมโอ้ยสินค้าหลากหลายเลยนะฮะเนี่ยฮะอุดหนุนกันนะฮะเนี่ยฮีโร่คุงครับขอ
เดี๋ยวผมเอารถเข็นไปใส่กระเป๋า
ครับผม เดี๋ยวไปดูกันภายในนะครับไปแล้วนะฮะไปเริ่ม
นะฮะ ไปแล้วครับเสร็จแล้ว
ไปเลยนะครับโอ้เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับที่แห่งความสุขนะฮะ ไปแล้วครับเข้ามาแล้วฮะเข้ามาก็เจอโรเล็กซ์ก่อนเลยนะ สารแห่งความภูมิใจของไทยนะฮะไปดูเลยเสื้อหมวก
นี่ครับ มีตุ๊กตาด้วยนะครับ
ฮีโร่โรบอทมาแล้ว
แล้วก็มี ของต่างๆมีช้างนะ สัญลักษณ์ของไทย นี่เป็น robot ทำความสะอาดนะฮะ ก็จะรีวิวให้ดูด้วยนะ อะไรอะไรก็จะเป็นแบบ airport ไปหมดนะ จริงๆของสนุกสนุกอยู่ข้างหลังนะฮะ
มีฮะร้านแบบเหมือนกับร้านสะดวกซื้อฮะ
มี Dairy Queen เป็นไอติมนะคะ
นี่ฮะ
มีกูเม่นะ
one minute นะก็คือไว้ อ่ะลง
เราจะลงมาได้เรื่องเพื่อความสะดวกนะฮะ
อ่ะไปนี่เอา อ่ะ
เอาละครับผม
เอาแล้วนะฮะ
กระเป๋าใบเล็กๆของเราแล้วฮะ
เตรียมแล้วนะฮะ
ใบเล็กๆ
ไม่เล็กนะฮะ
จริงๆก็มีความสุขนะแต่ว่าก็มีแรงกดดันนิดนึง
แน่นอนฮะแรงกดดันมหาศาลนะเพราะว่าไปแข่งนะฮะ
นี่ครับมีดิวตี้ฟรี
แน่นอนฮะ
เสน่ห์ของ airport นะฮะ
เอาละฮะ
เสน่ห์ของ airport
ระวังเป็นทางเชื่อมด้วยนะลูกนะ
จริงๆก็สำหรับคนที่ก็จะสะดวกด้วยครับเวลาเดิน
ใช่ครับแต่มีจุดชาร์จด้วยนะจุดชาร์จอยู่ตลอดเวลา
เราจะเดินเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีคำเตือน
เอาละฮะเราถึงแล้วนะฮะ
แต่ก่อนตอนเรามาญี่ปุ่นเราต้องมาแปรงฟันที่นี่เลยนะครับเพราะว่า
<laughs> แปรงฟัน
บางครั้งบินแบบเที่ยงคืนนะฮะ
โอเค เอาละฮะ
ก็เป็นแบบ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สิงคโปร์เลยนะครับผมครับสวัสดีครับยืนโผล่หน้าหน่อย ให้เห็นหน้านิดหนึ่ง โอเคนะฮะ เราจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
เข้าไปแล้วครับ คุณพ่อกำลังเข้าไปนะครับ
นะครับผม หลังจากผ่านเกตก็มาก็อยู่ในเครื่องแล้วนะฮะ
นะฮะ
มา โอเคเดี๋ยวเตรียมนะ
คำเตือนนะครับ มีที่รองเท้านะฮะ ได้ครับแล้วก็ นี่ก็จะเป็นแบงคอกสู่สิงคโปร์นะครับ เวลาก็จะเอาปุ่ม control ก็
นี่เสียงได้
controller นะครับ
ใส่หูฟัง
มีหูฟังให้ไหมครับ
มี
เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นี่ก็จะมีเกี่ยวกับ ของประเทศไทยแล้วก็
มีข้อมูลต่างๆมีเกณฑ์มีข้อมูลนะ
ต่างมีสำหรับเด็ก มีข้อมูลครับ เนี่ยไม่มีเพลงให้ฟัง มีแบบ
เด็กๆ
เอลลี่ไอริชนะครับแล้วก็มี นี่ก็จะมีหูฟัง นี่นะครับมีหูฟังให้ด้วยนะ มีหูฟังแล้วก็มีมาให้ส่งชุดนะฮะ
ก็คนละชุดนะฮะทุกที่นั่ง อันนี้ก็เปิดได้นะครับผมเวลา
เอากลับบ้านได้นะอันนี้ก็เป็น
จะไป
เวลาที่อาหารมานะคะก็จะมีเครื่องดื่มวางตรงนี้แล้วก็
ใช่
นี่นะครับคุณพ่อกับผมนะ
ก็รู้
นั่ง
นู่นเลยนะ
จริงครับ นี่นะฮะ เป็นอาหารนะครับ เราเลือกเป็นออมเล็ตนะฮะมีออมเล็ตกับอะไรก็ไม่รู้
มีมี่ซั่วครับแต่ว่าเราเลือกออมเล็ต
แม่สั่ง
ครับ เอาไปทานเลย
ถึงแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ถึงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal 1นะครับเดี๋ยวเราต้องไปที่ Terminal 2ครับ มาแล้วถึงแล้วนะครับฮีโร่คุงตอนนี้อยู่ที่ชางฮีแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปซ้อม
เดี๋ยว ใช่ครับเดี๋ยวจะเดินทางไปฝึกซ้อมด้วยนะ ตอนนี้รอคุณแม่นะฮะแต่ยังไม่ผ่านตม.นะครับแป๊บนึงนะฮะ มาแล้วคุณแม่มา
บรรยากาศ
มาแล้ว ตอนนี้ฮีโร่คุงก็จะไปที่ Immigration นะครับ
ข้างหลังก็กูเพิ่มตามไปอยู่
โอเคครับอ่ะ ตามสบายเลย
นี่ก็ เดี๋ยวจะไปให้ดูอีกทีที่ สถานที่ต่างๆ
ใช่ครับ
ก็เป็นบรรยากาศ
เพราะภารกิจเราเยอะนะฮะ
สนามบินนะ ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกครับ
ตอนนี้ จะเดินไป Immigration ฮีโร่อยู่ นี่ฮะมี robot ด้วยนะฮะ ทุกที่นะฮะเดี๋ยวนี้เป็นยุคของ robot แล้วนะฮะ นี่ก็มีร้านค้าต่างๆนะฮะในสนามบินชางฮี เอาละครับไปแล้วฮะเดี๋ยวเราเดินต่อไปครับผม
กำลังจะลงนะฮะ บรรยากาศครับ
นี่ฮะตม.เดี๋ยวปิดแล้วครับ
ให้ดูเป็น
ถ่ายรูปเก็บนะฮะเก็บบรรยากาศก่อนนะฮะ ก่อนแข่งขันนะฮะ
นี่นะฮะถึง ตัว airport แล้วนะครับ จะมีของขายต่อไปนะคะ ก็จะมีร้านอาหารมี ขายของต่างๆนะที่นี่ก็มีดิวตี้ฟรีฮะเหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ ให้ชมบรรยากาศ เพราะตอนนี้เราต้องไปซ้อมที่ห้องซ้อมนะ เดี๋ยวให้ชมกำลังจะเข้านะ ก็ กำลังจะเข้าห้างนะ เรากำลังจะเข้าห้างใช่ไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าแล้วนะฮะ เราจะเข้าไปเลยนะฮะ
นี่นะฮะสนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะฮะได้รับรางวัลมาหลายปีเลยนะฮะ
ดีที่สุดในโลก
ภายในนี้งดงามมากเลยนะฮะ นี่นะฮะฮีโร่คุงมาถึงแล้วนะครับผม
ดีมากๆนะ
มาสัมผัสแล้วนะฮะ
มีความสุขกับการ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
เรียนอ่านนะ
การจัดภูมิทัศน์ข้างในนี่สุดยอดมากเลยนะฮะ
อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะนี่คือปัจจุบันนะ
ใช่ครับผม จะบอกเลยนะฮะว่าตรงไหนจุดไหนมีอะไรมั่งมีสันทนาการอะไรมั่งนะฮะ
จริงๆแต่ก่อนเป็นที่จอดรถนะตอนนี้มันเป็นห้าง
โอเคครับ
นะครับ
นี่นะฮะสุดยอดเลยครับเดินมานะฮะตอนนี้ออกมาจากimmigration นะฮะฮีโร่ก็จะเข้ามา ซื้อ
สิ่ง
ซิมนะฮะ
100 กิกะไบต์
100 กิกะไบต์นะฮะ Singtel นี้โอเคที่สุดแล้วนะฮะนี่ฮะ120 กิกก็มี 5G นะฮะได้รับมา Singtel ของ TripAdvisor นะฮะแต่ว่า
ของ Singtel
โอเค
Singtel ก็ดีนะ
นี่นะฮะ ห้างสรรพสินค้านี่เป็นไงฮีโร่ถ้าใครมาก็แวะก่อนเลยนะฮะ นี่ฮะสุดยอดมากเลยนะฮะ แต่นี้ฮีโร่คุงก็จะมีแผนที่ด้วยนะฮะถ้าฮีโร่คุงจะเอาไปดูก็เอาไปดูนะฮะโอเค นี่นะฮะ100 กิกเลยนะฮะ best value plan นะฮะ100 กิกนี่คือใช้กระจายนะฮะ นี่ฮะโอเคตอนนี้มีออกมาเนี่ยสิงคโปร์ Tourist Park ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับผม
นี่มีแบบนะมี
โอเคครับ
cable car นะ
จ้าจ้าครับ
ต่างๆ
บางทีก็จะรวมนะฮะว่านั่งไปเซนโตซา นี่นะฮะโอ้ข้างในเป็นงดงามมากเลยนะฮะดูฮะบรรยากาศอันนี้เป็นรักษาความปลอดภัยในนี้เลยนะฮะ มีตำรวจมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจตาอยู่ตลอดเลยนะฮะ นี่นะครับโอ้สุดยอดมากนะฮะ นี่แหละครับความศิวิไลของเมืองนะฮะ สิงคโปร์นะครับผม ฮีโร่มาถึงแล้วนะฮะ โอ้โหดูนะฮะความมหัศจรรย์ของฝีมือมนุษย์นะฮีโร่ฮะ งดงามไหมลูก งดงามมากเลยนะฮะฮีโร่คงยืนเยอะถอยไปหน่อย โอเคครับไปดูใกล้ๆครับไป นี่ฮะ ละอองม่านน้ำนี่ฟุ้งกระจายเลยนะฮะ นี่แหละฮะสิงคโปร์นะฮะ ความมหัศจรรย์ของฝีมือมนุษย์และนวัตกรรม เป็นไงบ้างครับฮีโร่พอมาเห็นแล้วนี่แหละฮะ ดูดิฮะ
ข้างหลังมีร้านโอนิสกะไทเกอร์ด้วยนะ
ใช่ครับผม
ข้างบนนี่ก็ขึ้นไปได้นะ
นี่ฮะฮีโร่ดูฮะดูความมหัศจรรย์ฮะ ฮีโร่ โอ้โหม่านน้ำฟุ้งกระจายเลยนะฮะดูฮะงดงามยิ่งนักฮะเป็นไงบ้างลูกฮีโร่มาเห็นของจริง
สวยมากๆนะคะมีนะฮะ
ดูนะฮะรอบนี้เห็นไหมฮะ ใช่ครับผม เทมาเซกนี่เดิมชื่อเทมาเซกเมืองแห่งทะเลนะฮะ แล้วก็เป็นสิงคโปร์นะฮะเมืองแห่งสิงโตนะฮะ ตอนนี้ก็คือ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะสิงโต
อยู่ในสวนสัตว์หมดแล้วฮะเนี่ยดูฮะม่านน้ำที่ฟุ้งกระจายนี่ฮะงดงามไหมฮะฮีโร่ ว้า
การเวลามันเปลี่ยนผันไปนะคะ
ว โอ้พูดได้ดีมากเลยครับไปเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปต่อนะฮะ
ไปเดินทางไปซ้ำนะคะ